วันนี้ต่อยอดขอนำเสนอความคิดดีๆ จากบุคคลตัวอย่าง ผู้ที่ใช้การสร้างสรรค์ อันเป็นต้นทุนจากความคิด มาเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการ ด้วยการต่อยอดจากภูมิปัญญา และวัฒนธรรมของ Thai ให้แข็งแกร่ง และโด่งดังออกไปในต่างแดน ภายใต้โครงการ Creative Thailand สร้างเศรษฐกิจ Thai ด้วยความคิดสร้างสรรค์ จากการจัดทำของกระทรวงพาณิชย์ที่นำโดยคุณอลงกรณ์พลบุตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และคุณปัจจิมาธนสันติ อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา สำหรับแขกรับเชิญในวันนี้เป็นผู้ที่จะมาสร้างความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้กับเรา ซึ่งเขาผู้นี้ก็คือคุณอลงกรณ์พลบุตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริหารสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์แห่งชาติ
เศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยเกิดขึ้น จากการพัฒนานโยบายทรัพย์สินทางปัญญานะครับ โดยเห็นว่าประเทศ Thai เนี่ยมีศักยภาพ ที่จะสร้างงานสร้างอาชีพ ให้กับประชาชนรวมทั้งการเพิ่มมูลค่าของสินค้าที่จะส่งออกไปเนี่ย โดยการที่เรานำ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนำเอา จุดแข็งจุดขายของประเทศเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมประวัติศาสตร์เนี่ยมาสอดใส่ไว้ในสินค้าและบริการที่เรามี ก็จะก้าวสู่การเป็นประเทศที่มีแบรนด์มียี่ห้อของสินค้า จากเสื้อผ้าตัดเย็บเสื้อโหลก็มาสู่เสื้อที่มีแฟชั่น ซึ่งจะทำให้มูลค่า สินค้าของเราสูงขึ้น เปรียบทั้งประเทศก็คือว่าจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยเปลี่ยนจากประเทศที่ เป็น โอ อี เอ็ม สู่การประเทศที่มีแบรนด์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงได้มีการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการนี้ โดยการที่ ตั้งคณะกรรมการแห่งชาติ นอกจากนั้นเราก็ตั้งสถาบันเศรษฐกิจสร้างสรรค์แห่งชาติ แล้วก็ตั้งสถาบันพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ขึ้นมา สิบ สาขาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ เราได้สร้างโครงการเมืองสร้างสรรค์ ขึ้นมา ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเฉพาะเมืองหลวง หรือศูนย์กลางเท่านั้น แต่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด โครงการนี้ก็อยู่ระหว่างการคัดเลือก สิบ จังหวัดที่จะเป็น Creative Town Creative City เนี่ย เป็นต้นแบบนะครับ และจะเป็นตัวอย่างจาก สิบ จังหวัดก็จะแพร่กระจายออกเป็นครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่เรามี นั่นคือสิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนขณะนี้ โครงการ Creative Kings เป็นโครงการซึ่ง มีชื่อภาษา Thai ว่าอัจฉริยะราชันสร้างสรรค์เพื่อปวง Thai พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับการเทิดพระเกียรติให้เป็นผู้นำประเทศคนแรกในประวัติศาสตร์ของโลกนะครับ ที่ได้รางวัล ของการเป็นผู้นำทางด้านทรัพย์สินทางปัญญาและการสร้างสรรค์ ผลงานจนองค์การทรัพย์สินปัญญาโลกได้มอบรางวัล Global Leader Award เพราะฉะนั้นต้นแบบที่ดีที่สุดก็คือในหลวงของเรานั่นเอง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปรารภว่า ท้องฟ้ามีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเอาเมฆนี้ลงมาได้ ก็เคยได้ยินเรื่องทำฝน ฝนทำได้ มีหนังสือ เคยอ่านหนังสือ ทำได้ ทรงนำภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ไปใช้ในการบันทึกความก้าวหน้าในการพัฒนาชนบท พัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการหลวง โครงการต่างๆ ทรงเป็นยอดนักสร้างสรรค์เพื่อประชาชนของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้ อัจฉริยะราชันสร้างสรรค์เพื่อปวงไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
โครงการ Creative Kids เป็นโครงการที่เราเริ่มตั้งแต่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถือเป็นโครงการใหญ่โครงการแรกที่ขับเคลื่อน ตรงนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้ ลูกหลานของเราเนี่ย ได้เกิดความรู้ความเข้าใจ เพราะเขาคืออนาคตของชาติ โครงการ Creative Kids ซึ่งมีกิจกรรมหลายกิจกรรมด้วยกัน หนึ่งก็คือ ค่ายเยาวชนสร้างสรรค์ สองก็คือการจัดการ์ตูนคิดขึ้นมา เป็นการสื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจอย่างง่าย โดยใช้รูปหนังสือการ์ตูน นอกจากนั้นก็ทำโครงการที่เรียกว่าการพัฒนาตำรับตำราวิชาเรียน ทางด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และทรัพย์สินวิทยา ส่งเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างถาวรนะครับ นอกจากโครงการ ที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยอย่างเช่นโครงการจตุจักรสร้างสรรค์ตลกมากเลย ตอนที่ผมรายงานเรื่องนี้เข้ากรรมการทุกคนอะไรจตุจักรสร้างสรรค์เรามีจตุจักรซึ่งเป็นตลาดค้าปลีกค้าส่ง ที่เป็น outdoor ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้ว ทำอย่างไรจะให้คนจาก ตีว่ามาหนึ่งล้านคนเพิ่มเป็นสามล้านคนอันนี้คือการคิดแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์คือเพิ่มมูลค่าเข้าไป
ไม่รู้จะไปที่ไหนก็มาที่เนี่ยครับสวนจตุจักร
ส่วนมากที่เนี่ยจะเป็นเหมือนดีไซเนอร์ที่เขาออกแบบเอง แล้วก็มาเปิดร้านที่เนี่ยค่ะ ก็เลยเหมือนว่ามันเป็นศูนย์รวมที่สุดแล้วค่ะ
หลากหลายดีครับ
ของถูกของเยอะ ของแปลก
It's a very famous market.
It's great. We've been here a couple of hours already, and there's just far too much to see.
It's great. There's so much stuff, so much to buy.
คำว่าจตุจักรมันเป็นแบรนด์ที่ต้องสร้าง ควรจะเป็นแบรนด์ที่ก้าวสู่ระดับโลก ในฐานะที่เป็นตลาด outdoor ใหญ่ที่สุดในโลก เป้าหมายของ นโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ย ก็คือประการที่หนึ่ง ต้องการที่ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน สองก็คือภายใน สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย จะต้องเพิ่มมูลค่าของเศรษฐกิจสร้างสรรค์จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับก็หมายความว่า สาม ปีนี้เนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มประมาณ เก้าแสนล้านบาทจากการขับเคลื่อนครั้งนี้ สาม ก็คือว่าต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนไปสู่การเป็นประเทศเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจึงได้บรรจุให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นแนวนโยบายหลักนโยบายหนึ่งในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด เป็นนโยบายที่เป็นทางลอดและเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของประเทศนี้จากปัจจุบันสู่อนาคตข้างหน้า เศรษฐกิจสร้างสรรค์จะเปลี่ยนจาก สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น mass production มาเป็น smart production นะครับและจะทำให้มีการสร้างงานสร้างอาชีพ ได้ทั่วทุกหัวระแหง มันได้เปลี่ยนแนวคิดของการพัฒนาเศรษฐกิจที่ว่า จะมีงานได้ก็เฉพาะในบริษัท จะมีงานได้ก็เฉพาะในโรงงาน โดยเฉพาะที่เราต้องพึ่งพาต่างประเทศด้วยการดึงการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามา ต้องซื้อเทคโนโลยีเขาเข้ามาเนี่ย ภายใต้แนวทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยมันจะไม่ใช่แนวทางเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมโบราณ แต่ว่าจะทำให้คนไทยเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะ ประกอบการได้ด้วยตัวเอง จริงๆประเทศไทยเนี่ยได้ ถือเป็นประเทศแรกในภูมิภาค อาเซียนนะครับที่ประกาศ ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ตรงนี้เองเนี่ยเราจึงได้จัดงาน เศรษฐกิจสร้างสรรค์นานาชาติขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับที่มีการจัดงานนี้ขึ้น และก็ได้รับการชื่นชมมาก แล้วก็ยอมรับว่าประเทศไทยมีศักยภาพสูงมากในการพัฒนาสู่การเป็นประเทศเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และการเป็นผู้นำตรงนี้เป็นการวาง position ประเทศ ในเชิงการตลาด และนี่ก็คือแนวคิดแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การต่อยอดความคิดในการสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยภายใต้แนวคิดแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ย จะอยู่บนสามฐานหนึ่งคือตัวสินค้า สองคือตัวสถานที่สามคือตัวบริการ คือการต่อยอดเนี่ยเป็นคำจำกัดความสั้นๆที่ดีมาก ก็คือการต่อจากฐานเดิมไปสู่ยอดที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในธุรกิจที่เรามี หรือว่าการที่เราขายสินค้าที่เรามีเนี่ย สิ่งแรกก็คืออยู่ที่ความคิดของเรา ว่า เราจะ ยกระดับสินค้าของเราเนี่ยให้มันมีมูลค่าเพิ่มได้อย่างไร แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็เป็นโครงการที่เกิดขึ้น สิ่งที่จะก่อให้เกิดความยั่งยืนที่สุดคือการต่อยอด
การพัฒนาศักยภาพทางด้านความคิดสร้างสรรค์ของประเทศไทยนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ความคิดสร้างสรรค์นั้นอยู่ในตัวเราทุกคน หากคุณรู้จักที่จะนำมันมาต่อยอด ก็จะทำให้เกิดผลิดอกออกผล และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ